อีเวนต์แรกผ่านฉลุยนะคะสำหรับน้องแม็กซ์เวลล์ค่ะก็ออกงานพร้อมกับเซเลบรุ่นฟันน้ำนมน้องมะลิพาขวัญสหวงศ์ซึ่งตอนนี้มีคิวถ่ายละครเรื่องแรกก็เลยได้ออกกล้องบ่อยๆนะคะงานนี้แม็กซ์เวลล์มากับคุณแม่เนี่ยค่ะนั่งเชียร์อยู่ซาร่า คาซิงกินีแล้วก็มีน้องเอมิลี่มาด้วยมาให้กำลังใจพี่ชายซึ่งคุณแม่ซาร่าบอกนะคะสำหรับลูกสาวคนเล็กเนี่ยยังไม่ถึงเวลารับงานอีเวนต์หรอกค่ะเพราะว่าเด็กเกินไปส่วนตัวลูกชายเนี่ยมองว่าด้วยวัยเจ็ดขวบแล้วเขาพอจะดูแลตัวเองได้บ้างก็เลยเลือกรับงานเฉพาะงานที่อยู่ในความสนใจของลูกค่ะ
เต้นไหมครับผม
พูดเลยครับลูกพูดดังๆนะครับ
อ่า ตื่นเต้นไหมลูก
เต้น
ตื่นเต้นถ่ายรูปเยอะด้วยชอบไหมครับ
อ๋อตื่นเต้น
ชอบครับชอบครับ
ชอบ
มีคนเดียวไม่ต้องแม่ประกบมากอะไรอย่างเงี้ย
เป็น เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกแบบเจ็ด
ครั้งแรก
อ่า
ขวบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีความแบบว่าด้วยความที่อยู่ที่โรงเรียนน้องเขาก็ชอบมีแบบร้องเพลงมีเต้นด้วย เราก็ไปดูกิจกรรมที่โรงเรียน
อ่า
ก่อนที่จะรับงานอะไรก็มีการพูดคุยกันก่อนว่ามีงานแบบนี้นะ ลูกชอบไหมแล้วเราก็ดูตัวงานด้วยว่าเหมาะสมกับน้องด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
การตัดสินใจรับงานให้ลูกส่วนหนึ่งค่ะดูเรื่องการเดินทางด้วยนะคะเพราะว่าต้องบินขึ้นมาจากภูเก็ตก็ไม่อยากให้เหนื่อยจนเกินไปค่ะโดยก่อนหน้านี้ก็ต้องปฏิเสธงานบางส่วนเพราะว่ายังไม่มั่นใจเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วคุณซาร่าเขาก็มีลูกเล็กสองคนด้วยนะคะและยังไม่ได้รับวัคซีนคนเป็นแม่ก็ต้องเอาเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆมาก่อนค่ะ